แม่นบ่
เออนี่แหละคนได้อยากได้กินน้ำเฮานี่ล่ะ
เออเดี๋ยวพ่อได้อยากได้กินน้ำเห็ดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะ คุณแม่มาไหนเนาะมันก็มือได้มือบ่
ขี่รถไปจอดหันมามาแต่ไส
อ่าฝนฝนเออฝนมันตกเนาะ
มาตั้งแต่
คนก็มาหลาย แต่ย่ำขึ้นปานแสงเทียนเด้ นี่แหละจ้านี่เห็ดไข่นี่ก็ของเจ้าหนึ่ง คนหาเจ้าที่เอาถือกระดงมาโหลดพี่น้อง แม่ค้าจะมารับอยู่นี่ล่ะ
ซุ่มมาในคันในซุ่มก็ซุ่ม
เขามาเบิ่งเลยเด้อพี่น้อง อย่าเฝ้าเบื่อเด้อจ้า
วันนี้เอาเข่ง
เพราะว่าฝนฝนมันตกน้อง จ้าเบิ่งเห็นเด้อ
ยังว่ากระโดดกันเนี่ย
ฝนไหลเนาะเจ้าที่เอาถือกระดงมาโหลดพี่น้อง แม่ค้าจะมารับอยู่นี่ล่ะ น้อง จ้าเบิ่งเห็นเด้อ
ยังว่ากระโดดกันเนี่ย
ฝนไหลเนาะเจ้าที่เอาถือกระดงมาโหลดพี่น้อง แม่ค้าจะมารับอยู่นี่ล่ะ ได้ราคาดีพร้อมก็มาขายเฮียนยายต่อนี่ เพราะว่ายายต่อขอแต่แม่ค่ะ ขอราคาแม่ค่ะ เดี๋ยวพี่น้องมีแต่เห็ดละโงกนี่เลยจ้ามันนี่เห็ดละโงกย่างเดียวเลยมันนี่ล้วนๆ
ไปมาก บ่แล้วก็ถือคนแล้วมันบ่เห็นหูที่ล่ะ
ผู้ใดอยากแกงเห็ดละโงกมาขายเห็ดแม่ค้าสิมารับอยู่นี่ผู้ใดก็เอามา ก็เอามาเอามาไว้นี่ล่ะแม่ค้าเพิ่นสิมาเอาเองเพิ่น นี่จ้า
ดูไม่กล้า
นี่แล้วเลยแม่นบ่นี่ อ่าเดี๋ยวเราก็เอาไปเอาตัวนี้ก็ใส่แทนบาน
เอาเขาไปเขามากเพื่อน
นี่เลยจ้านี่เห็ดไข่นี่ก็ของเจ้าหนึ่ง คนหา แม่นบ่แม่นมานี่ <laughs> ขอให้เพิ่นนำแล้วเนาะ ขอให้เพิ่นนำตัว จังไดแม่นบ่
เออนี่แหละคนได้อยากได้กินน้ำเฮานี่ล่ะ
เออเดี๋ยวพ่อได้อยากได้กินน้ำเห็ดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะ คุณแม่มานี่นี่แล้วเลยแม่นบ่นี่ อ่าเดี๋ยวเราก็เอาไปเอาตัวนี้ก็ใส่แทนบาน
เอาเขาไปเขามากเพื่อน เองไปแล้ว
บ่มีแนวอันอันบ่มีคอนเทนต์ซุมื้อนี่ <laughs> บ่มีคอนเทนต์ไทยมีแต่เห็ดอยู่ในหัวสมอง แม่นบ่แม่นมานี่ <laughs> ขอให้เพิ่นนำแล้วเนาะ ขอให้เพิ่นนำตัว จังได มองอันเฮียนยายต่อนี่เป็นศูนย์รวมได้พี่น้อง ศูนย์รวม นี่เลยจ้านี่เห็ดไข่นี่ก็ของเจ้าหนึ่ง คนหาจังไดเงินเนาะ นี่ เขามาเบิ่งให้นี่เด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้าเบื่อเด้อพี่น้องว่ามาตอนซ้อนอยังนำกันเด้อจ้า
แม่นกับคนก็ตก
เออ
งาม
ก็
ฮัลโหล
แต่ว่าลูกค้าโทรนำแม่ค่ะ
เออเลือกไปโลด
น้อง จ้าเบิ่งเห็นเด้อ
ฝนเอียงว่ากระโดดกันเนี่ย
คนไหลเนาะนี่ มองอันเฮียนย่ายต่อนี่เป็นศูนย์รวมได้อพี่น้อง ศูนย์รวมนี่แล้วเลยแม่นบ่นี่ อ่าเดี๋ยวเราก็เอาไปเอาตัวนี้ก็ใส่แทนมัน
เอากดไปกดมาคือ ซุ่มมาในคันในซุ่มก็ซุ่มอยู่เบิดมือ
เขามาเบิ่งเลยเด้อพี่น้อง อย่าเฝ้าเบื่อเด้อจ้า
วันนี้เอาถุงไป
เพราะว่าฝนฝนมันตก แม่นบ่แม่นมานี่ <laughs> ขอให้เพิ่นนำแล้วเนาะ ขอให้เพิ่นนำตัว จังได้มาหายายต่อเด้อ ฝนก็แห้งแห้งพี่น้องเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะจ๊ะเนาะ แม่ค้าเพิ่นมารับเห็ดแล้วมื้อนี้ เห็ดคือเก่าน่ะล่ะยายต่อขายเห็ดคือเก่า อย่าฝ่าเบื่อเด้อจ้ะเด้อเขามาเบิ่งนำกันเนี่ยเด้อ ได้ราคาดีพร้อมเขามาขายเฮียนยายต่อนี่ เพราะว่ายายต่อขอแต่แม่ค้า ขอราคาแม่ค้า ขายเห็ดแม่ค้าสิมารับอยู่นี่ผู้ใดก็เอามา เขามาเอามาไว้นี่ล่ะแม่ค้าเพิ่นสิมาเอาเองเพิ่น นี่จ้า
ไปโลด
โทษนำแม่ค้าว่าซั่น
อยู่บ้านแม่ต่อ
ศูนย์รวมได้พี่น้องนี่
จ้ะจ้ะ
ผู้ใดอยากขายเห็ดมาเฮียนยายต่อนี่เขาเจ้าสิเอาถือกระดงมาโหลดพี่น้อง แม่ค้าสิมารับอยู่นี่ล่ะ ฝนก็แห้งแห้งพี่น้องเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะจ๊ะเนาะ อืมเอา
อันเอาออกไปพุ่นเนี่ยมันขวางมูเจ้าเอาถือออกไปพุ่น
บวกก็ได้เห็นบ่ เอาเอานั่งนั่งเก็บ
ไปอันนั้นก็ได้เออไป
จ้า
ถือมาไปหันหลังก็ตก แม่นกับคนก็ตก
เออ
งาม
ก็
ฮัลโหล
แต่ว่าลูกค้าโทรนำแม่ค้า
เออเลือกไปโลด แม่นกับคนก็ตก
เออ
งาม
ก็
ฮัลโหล
แต่ว่าลูกค้าโทรนำแม่ค้า
เออเลือกไปโลด
มาหายายต่อเด้อ เดี๋ยวพี่น้องมีแต่เห็ดละโงกนี่เลยจ้ามันนี่เห็ดละโงกอย่างเดียวเลยมันนี่ล้วนๆ
ไปเข้ามาม่วน บ่แล้วก็ถือคนแล้วมันบ่เห็นมือที่แหละ
ผู้ใดอยากแกงเห็ดละโงกมา ฮะ <laughs> จะเฝ้าจะเฝ้าไล่ตาเด้อ เออ เอาตัวนี้ออกมาอืมเอา
อันเอาออกไปพุ่นเนี่ยมันขวางมูเจ้าเอาถือออกไปพุ่น
ปวกก็ได้เห็นบ่ เอาเอานั่งนั่งเก็บ
ไปอันนั้นก็ได้เออไป
จ้า
ถือมาไปหันหลัง
เอ๊ะจังไดเงินเนาะ นี่ เขามาเบิ่งให้นี่เด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้าเบื่อเด้อพี่น้องว่ามาตอนซ่อนอยังนำกันเด้อจ้า แม่ค้าเพิ่นมารับเห็ดแล้วมื้อนี้ เห็ดคือเก่าน่ะล่ะได้ต่อขายเห็ดคือเก่า อย่าเฝ้าเบื่อเด้อจ้าเด้อเขามาเบิ่งนำกันเนี่ยเด้อ แม่นบ่
เออนี่แหละคนละอยากได้กินน้ำมันนี่แหละ
เออเดี๋ยวพ่อได้อยากได้กินน้ำเห็ดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะ คุณแม่มานี่เดี๋ยวพี่น้องมีแต่เห็ดละโงกนี่แหละจ้ามื้อนี้เห็ดละโงกอย่างเดียวเลยมื้อนี้ล้วนๆ
ไปมาก มันแล้วก็ถือคนแล้วมันบ่เห็นหูที่แหละ
ผู้ใดอยากแกงเห็ดละโงกมา
ซุ่มมาในคันในซุ่มก็ซุ่ม
เขามาเบิ่งเลยเด้อพี่น้อง อย่าเฝ้าเบื่อเด้อจ้า
วันนี้เอา
เพราะว่าฝนฝนมันตก ฝนก็แห้งแห้งพี่น้องเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะจ๊ะเนาะ แม่ค้าเพิ่นมารับเห็ดแล้วมื้อนี้ เห็ดคือเก่าน่ะล่ะได้ต่อขายเห็ดคือเก่า อย่าเฝ้าเบื่อเด้อจ้าเด้อเขามาเบิ่งนำกันเนี่ยเด้อ น้อง จ้าเบิ่งเห็ดเด้อ
ยังว่ากระโดดกันเนี่ย
คนไหลเนาะ จ้าเบิ่งเห็ดเด้อ
ยังว่ากระโดดกันเนี่ย
คนไหลเนาะ
ซุ่มมาในคันในซุ่มก็ซุ่ม
เขามาเบิ่งเลยเด้อพี่น้อง อย่าเฝ้าเบื่อเด้อจ้า
วันนี้เอา
เพราะว่าฝนฝนมันตก ฝนก็แห้งแห้งพี่น้องเอาคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่จ้าแม่ค่ะเพิ่งเอามารับ เอาสั่งสั่ง จักขีดจักขีดนี่จ้ามันซ่อนบ่พี่น้อง ฝนแห้งเลยพี่น้องอืมเอา
อันเอาออกไปพุ่นเนี่ยมันขวางมูเจ้าเอาถือออกไปพุ่น
ปวกก็ได้เห็นบ่ เอาเอานั่งนั่งเก็บ
ไปอันนั้นก็ได้เออไป
จ้า
ถือมาไปหันหลัง
นี่ มองอันเฮียนย่ายต่อนี่เป็นศูนย์ร่วมได้พี่น้อง ศูนย์ร่วมได้ราคาดีพร้อมก็มาขายเฮียนย่ายต่อนี่ เพราะว่าย่ายต่อขอแต่แม่ค่ะ ขอราคาแม่ค่ะ เจ้าที่เอาถือกระดงมาโหลดพี่น้อง แม่ค่ะจะมารับอยู่นี่ล่ะ เด้อ
ไปไหนแค่เห็ดบ่
สวัสดีจ้าพี่น้อง
มันอันนั้นมันกินไปแล้ว
นี่เด้อ บ่มีแนวอันอันบ่มีคอนเทนต์ซุมื้อนี่ <laughs> บ่มีคอนเทนต์ไทยมีแต่เห็ดอยู่ในหัวสมอง มาหายายต่อเด้อ แม่นบ่
เออนี่แหละคนละอยากได้กินน้ำมันนี่แหละ
เออเดี๋ยวพ่อได้อยากได้กินน้ำเห็ดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย อ่ะ คุณแม่มานี่ นี่แหละจ้านี่เห็ดไข่นี่ก็ของเจ้าหนึ่ง คนหาล่อง จ้าเบิ่งเห็ดเด้อ
บุญยังว่ากระดอกกระเดีย
คนไหลเนาะนี่จ้าแม่ค่ะเพิ่นก็รับมารับ เอาสั่งสั่ง
ฟังเบิ่ง
จักขีดจักขีดนี่จ้ามันซ่อนบ่พี่น้อง ฝนแห้งเลยพี่น้องนี่ มองอันเฮียนย่ายต่อนี่เป็นศูนย์ร่วมได้พี่น้อง ศูนย์ร่วมได้ราคาดีพร้อมก็มาขายเฮียนย่ายต่อนี่ เพราะว่าย่ายต่อขอแต่แม่ค่ะ ขอราคาแม่ค่ะ ขายเนาะมันก็มือได้มือบ่
ไปจอดหันมามาแต่ไสมาตั้งแต่
อ้าฝนฝนเออฝนมันตกเนาะ คนก็มาหลาย แต่ย่ำขึ้นปานแสงเทียนเด้ขายเห็ดแม่ค้าสิมารับอยู่นี่ผู้ใดก็เอามา ก็เอามาเอามาไว้นี่ล่ะแม่ค้าเพิ่นสิมาเอาเองเพิ่น นี่จ้า นี่แหละจ้านี่เห็ดไข่นี่ก็ของเจ้าหนึ่ง คนหา มาหายายต่อเด้อ เด้อ